สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยค่ะ แบบฝึกหัดที่ 7.9 นะคะ ซึ่งเราทำไปแล้วข้อ 1 กับข้อ 2 วันนี้เราจะมาทำข้อ 3 กับข้อ 4 ค่ะ อยู่ในแบบฝึกหัดหน้า 58 ถึงหน้า 59 เลยนะคะ มาดูข้อ 3 กันก่อนเลยค่ะ ข้อ 3 นี้นะคะเป็นรูปค่ะที่ถูกแบ่งออกเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวที่มีขนาดเท่ากัน 5 รูปเลยนะคะ เดี๋ยวจะ ลองวาดให้ดู ว่าได้ 5 รูปจริงไหม เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวรูปที่ 1 ใช่ไหมคะ แล้วก็มันก็ต่อกับสี่เหลี่ยมรูปว่าวรูปที่ 2 อันนี้รูปที่ 3 รูปที่ 4นี่รูปที่ 4 นะ ลากให้ดู แล้วก็รูปที่ 5ติดกันอยู่นะคะ 5 รูปนะคะ แบ่งออกเป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวที่มีขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ทีนี้เราจะมาดูสิ่งที่เราจะต้องไปใช้ เขาให้เราหาพื้นที่ของรูปทั้งหมดเลย แต่เราไม่สามารถหาพื้นที่ทั้งหมดได้ในทีเดียว เราก็จะต้องมาหารูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว1รูปก่อนนะคะแล้วได้พื้นที่เท่าไหร่ก็เอาไปคูณกับ 5 รูปนะคะนักเรียน ทีนี้ สูตรของสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ อันนี้เผื่อใครลืมไปแล้ว สูตรก็คือพื้นที่ สี่เหลี่ยมรูปว่าว สูตรก็คือนักเรียนจะต้องจำให้ได้นะคะ ก็เป็นเศษ1ส่วน2คูณ ผลคูณ ของเส้น ทแยงมุมค่ะ อาจจะไม่ยากนะ พื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าวคือเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมค่ะ ทีนี้เราก็ต้องทราบผลคูณของเส้นทแยงมุมกันก่อนนะคะ เส้นทแยงมุมในรูปสี่เหลี่ยมเนี่ย จะมีด้วยกัน2เส้นค่ะ ของสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะ จะมี2เส้น เอาเส้นที่1ก่อน ครูเขียนไว้ก่อนเส้นทแยงมุม เอาเส้นสีแดงก่อนนะคะ อาจจะสังเกตว่ามีตัวเลข2ฝั่งก็คือ28บวกกับ72ได้100พอดีนะคะ เส้นทแยงมุมก็จะเป็น100เซนติเมตร อีกเส้นหนึ่งครูลากกับสีเขียว จะได้ว่า เส้นทแยงมุมสีเขียวเขาไม่ได้บอกให้เราแต่เขาเขียนรอยขีดมานะฝั่งละ3ขีดนักเรียนลองไปหาในภาพดูซิตรงนี้ไง30เซนติเมตรนะคะก็จะได้มันมี2ฝั่งใช่ไหมก็จะเป็น30บวก30ได้60เซนติเมตรนะคะเส้นทแยงมุมจะสังเกตว่าถ้าเป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวเนี่ยเส้นทแยงมุมนั้นจะยาวไม่เท่ากันแต่จะตัดกันแล้วเป็นมุมฉากนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็นำมาแทนค่าเลยค่ะเราจะหา พื้นที่ของสี่เหลี่ยมรูปว่าว1รูปก่อนนะคะ ย้ำว่าหา1รูปก่อน แทนค่าตามสูตรเลยค่ะเศษ1ส่วน2คูณ ใช้คำว่าผลคูณของเส้นทแยงมุมก็ต้องเอาเส้นทแยงมุมมาคูณกันนะคะเส้นแรกเราหาไว้แล้วก็คือ100คูณกับอีกเส้นหนึ่งก็คือ60ค่ะ หาค่าออกมานะคะอะไรตัดได้ตัดก่อนเลยค่ะเอา2ไปตัด2ได้1ครั้ง เอา2ไปตัด100นะคะได้50ค่ะ จากนั้นจับที่เหลือมาคูณกัน50คูณ60เอา5คูณ6ก่อนนักเรียน5 6 30แล้วก็เติม0 2ตัว จะได้เป็น 3,000 ตารางเซนติเมตรนะคะ3,000 ตารางเซนติเมตรนี่คือ1รูป แต่เราต้องการพื้นที่5รูปนะคะ พื้นที่ สี่เหลี่ยมรูปว่าว5รูปค่ะ5รูปก็นำ5นะคะมาคูณกับ 3,000 ค่ะ5คูณ35แล้วเติม0 3ตัวนะคะ คำตอบก็คือ 15,000 ตารางเซนติเมตรค่ะ สรุปนะคะดังนั้น รูปที่กำหนด ก็คือรูปที่เขาให้เรามาทั้งหมดนะคะเราใช้คำว่ารูปที่กำหนด จะมีพื้นที่ 15,000 ตารางเซนติเมตรนะคะ ตอบเลยค่ะ ตอบเป็นเลขไทยนะคะ 15,000 ตารางเซนติเมตรค่ะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย2เส้นนะคะ มาดูข้อ ที่ 4 นะคะนักเรียน ข้อนี้ดูรูปที่กำหนดก่อนนะคะ ว่าเป็นรูปอะไรและสามารถที่จะหาคำตอบโดยการแบ่งรูปออกเป็นรูปอะไรได้บ้างนะคะนักเรียน ดูภาพทั้งหมดก่อนแล้วเราก็ดูภาพแรกก่อนนะคะ ครูลากเส้นก่อน ดูสีน้ำเงินก่อนนะคะนักเรียน ดูสีน้ำเงินของครู รูปนี้เป็นรูปอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ รูปนี้คือรูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปที่1เดี๋ยวครูใส่ชื่อให้ด้วย มันคือสามเหลี่ยม U V W นะคะ อันนี้สามเหลี่ยมแรกนะคะ จากนั้นมาดูเอาสีแดงแล้วกันนะคะ ภาพนี้ ครูจะ วาดเป็นรูปอะไร ก็คือ เป็นสามเหลี่ยมอีกเช่นเดียวกัน สามเหลี่ยมนี้คือสามเหลี่ยม U P Z นะคะ ยังมีสามเหลี่ยมอีกนะคะ เอาสีแดงเหมือนเดิมละกัน สามเหลี่ยมนี้ก็คือสามเหลี่ยม ดู ใส่ชื่อให้มันนะคะ มันคือ สามเหลี่ยม X M W นะคะ แล้วแต่ว่าจะเป็น W X M อะไรได้หมดเลยนะคะของครูเป็น X M W ได้สามเหลี่ยม3รูปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูรูปต่อไปที่เราจะต้องหา อันนี้ก็คือ ดูสีเขียวนะคะ สีเขียวของครู มันลาก นักเรียนว่าเป็นรูปอะไรคะตรงนี้ มันคือสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะนักเรียน สี่เหลี่ยมคางหมูชื่อสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม P O Y Z นะคะ แล้วก็ยังมีคางหมูอีกหนึ่งรูปตรงนี้ นี่เป็นคางหมูอีกหนึ่งรูป ก็คือสี่เหลี่ยมเหมือนกันแต่เป็นสี่เหลี่ยม O M X Y นะคะของครูเป็นแบบนี้ เราจะมี รูปต่างๆอยู่ทั้งหมด 5 รูปนะคะ นักเรียนก็จะต้องหาพื้นที่ของแต่ละรูป แล้วก็เอาพื้นที่ของแต่ละรูปมารวมกัน ก็จะได้พื้นที่ของรูปที่กำหนดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มหากันเลยนะคะ เดี๋ยวครูเอาพื้นที่ พื้นที่สามเหลี่ยมก่อนเลยละกันครูจะหาพื้นที่สามเหลี่ยม UVW นะคะ พื้นที่สามเหลี่ยมที่เราเรียนไปแล้วสูตรก็คือเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐานนะคะนักเรียน เขียนแทนค่าเลยเศษ1ส่วน2คูณสูง ไปดูภาพแรกสีน้ำเงินของครูนะคะ ภาพนี้นะคะ เขียนว่าภาพ1แล้วกันภาพที่1ของครู สูงเป็น3นะคะนักเรียน ฐานล่ะคะฐานหาตรงไหนเอ่ย ดูฐานนะ เรามองฐานเดี๋ยวครูจะลากสีน้ำเงินเป็นฐานก่อน นี่คือฐาน ดูภาพที่1ก่อนนะคะ ดูสีน้ำเงิน ฐานเนี่ยนักเรียนจะต้องเอามารวมกันเองก่อน เรารู้ตรงเนี้ยแล้วว่า5แล้วก็จะมีรอยขีด1ขีดหมดเลย นักเรียนสังเกตดู ซึ่งรอยขีดตรงเนี้ยมันจะยาว3เนี่ยมันจะต้องเท่ากับตัวนี้นะคะมันก็จะเป็น3 ตรงนี้3 แล้วก็3 เอามาบวกกันหมดเลย 3 3 9 บวก5 ได้14 วานะคะ นี่คือที่มาของฐานของรูปสามเหลี่ยม UVW นะคะนักเรียน ฐานก็จะรวมกันเป็น 14 นะคะ แทนค่าเข้าไป 14 แล้วเราก็ หาคำตอบเลยค่ะ 2 1 2 นะคะ 2 7 14 จากนั้นนักเรียนเอามาคูณกันค่ะ 3 7 เป็น 21 นะคะ หน่วยก็เป็นตารางวา ได้แล้วนะ รูปสามเหลี่ยมอันแรก ต่อไป มาดูพื้นที่ต่อกันเลยค่ะ พื้นที่ที่เราหาไว้เมื่อกี้ก็คือ สามเหลี่ยม UPZ UPZ ครูให้เป็นรูปที่2นะคะ UPZ เนี่ยให้เป็นรูปที่2 แทนค่าเหมือนเดิมก็คือเศษ1ส่วน2คูณสูง สูงคืออะไร ครูให้สูงเป็น3นะคะ ก็จะมีฐานเป็น4แต่ถ้านักเรียนให้ฐานเป็น4สูงก็จะเป็นถ้านักเรียนให้ฐานเป็น3สูงก็จะเป็น4นะ เพราะมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ ตัดกันได้ตัดก่อน 2 1 2 2 2 4 เอา3คูณ2ได้6ตารางวา ใส่จุดด้วย หาต่อนะคะ พื้นที่ สามเหลี่ยมอีกรูปหนึ่งก็คือ x m w นะคะ ครูให้เป็นสามเหลี่ยมที่3นะคะ ที่ครูวงกลมที่3ก็จะได้เป็นแทนค่าเศษ1ส่วน2คูณสูงนะ สูงก็คือ3ฐานก็3เหมือนกันนะคะ ดูรอยขีด หาค่าออกมาตัดไม่ได้ก็จับ3คูณ3ได้9แล้วหารด้วย2ก็จะได้เป็น 4.5 ตารางวา มาดูต่อนะคะ พื้นที่ต่อไปก็จะเป็นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมบ้าง เมื่อกี้เราหาไว้ก็ปี P O Y Z ครูให้เป็นภาพที่4ละกัน P O Y Z นะคะเปลี่ยนสูตรแล้วนะ ก็คือเศษ1ส่วน2คูณสูง สูงของภาพที่4ของเราภาพที่4ของเราสูงเป็น5นะคะ สูงเป็น5นักเรียน แล้วคูณกับผลบวกของด้านคู่ขนาน5ต้องเป็นสูงนะคะ เพราะเราต้องการผลบวกนักเรียน ดูรูปนี้นะ อันนี้เป็นสูง 5เป็นสูง ผลบวกของด้านคู่ขนานก็คือเอา4เนี่ยมาบวก2 4บวก2นักเรียนก็จัดการให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ตัดอะไรให้เรียบร้อย 4บวก2นี้ได้6เนาะ เราเอา2มาตัด6ได้3 5 3 15 อันนี้นักเรียนคิดเองนะ ได้15ตารางวา ยังมีอีกสี่เหลี่ยมอันสุดท้ายก็คือสี่เหลี่ยม OMX ขอตรงนี้ละกัน เขียนไม่พอ พื้นที่ OMXY นะคะ ก็คือให้เป็นรูปที่ 5 นักเรียน สี่เหลี่ยม O M X Y ภาพนี้ก็ใช้สูตรคางหมูนะคะ เศษ1ส่วน2คูณสูง ให้สูงเป็น 3 นะ ดูสีเขียว เปลี่ยนสีดีกว่าสีเหลือง ตอนนี้พูดถึงสี่เหลี่ยมนี้อยู่นะ ดูสีเหลืองนักเรียนของนักเรียน สี่เหลี่ยมนี้สูงให้เป็น 3 นะคะ คูณผลบวกด้านคู่ขนานก็จะมี2มี 2 แล้วก็ตรงนี้ 1 ขีดก็เป็น 3 นะคะ เพราะว่า 1 ขีดก็คือความยาว 3 วานะคะ ในรูปนี้ก็จะได้เป็น 3 บวก 2 หรือ 2 บวก 3 ได้หมดนะคะ แก้ให้เรียบร้อยตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็น 7.5 ตารางวานั่นเองนะคะ ตารางวา เราหาพื้นที่ของ 5 รูปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปค่ะ ดังนั้น รูปที่กำหนด มีพื้นที่ เอาทั้งนี่เลย 1 21 นะคะ 21 บวก 6 บวก 4.5 บวก 15 แล้วก็บวก 7.5 นะคะ บวกเลย 21 บวก 6 4.5 บวก 15 บวกลงมาเลยนะคะ 7.5 ไปตั้งบวกออกมาแล้วได้ 54 ตารางวานะคะ ก็ตอบว่า ให้ย่อ โอเค เรียบร้อยนะคะ นะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็ไปฝึกทำนะคะ 2 ข้อนี้ลงในหนังสือแบบฝึกหัดเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ